สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับมีคอลัมน์ดีๆมาฝากกันเช่นเคยนะครับเป็นคอลัมน์กระจกไร้เงาซึ่งตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับฉบับประจำวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับพูดถึงเรื่องราวของรถไฟฟ้ากรุงเทพมหานครสายสีเขียว หัวข้อว่าอย่างนี้ครับบอกว่าสายสีเขียวยังไม่จบ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ยังคงต้องหาทางออกต่อไปเพราะว่าจนถึงวันนี้แล้วเนี่ยยังหาทางออกไม่เจอสักทีหนึ่งสำหรับปมกรณีขยายสัมปทานโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวซึ่งลากยาวมาถึงกรณีการเก็บค่าโดยสารของส่วนต่อขยาย ส่วนที่สองคือช่วงจากหมอชิดไปคูคต และก็ช่วงจากแบริ่งไป สมุทรปราการ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในกระแสความสนใจของประชาชนโดยทั่วไปล่าสุดถือเป็นเผือกร้อน สุดๆนะครับของผู้ว่ากทมที่ชื่อว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ ก็สืบเนื่องมาจากกรุงเทพมหานครเนี่ยได้มีการหยิบยกเอาวาระการพิจารณาค่าโดยสาร เอาขึ้นมาพูดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีการนำเสนอเข้าที่ประชุมสภากรุงเทพมหานครให้พิจารณาด้วยเบื้องต้นเสนอให้เก็บค่าโดยสารส่วนต่อขยายที่ราคาสิบห้าบาทเป็นราคาทดลอง แล้วก็อาจจะมีการปรับอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้สภากทมรับทราบเนื่องจากว่าการเก็บค่าโดยสารในราคาสิบห้าบาทนั้นไม่พอกับค่าจ้างการเดินรถที่บริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัด จะต้องเอาไปจ่ายให้กับบริษัทขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า บี ที เอส ซี แต่ที่มีมูลค่าอยู่ซึ่งชัชชาติมองว่าสิบห้าบาทเนี่ยเป็นอัตราที่น่าจะเหมาะสมแล้ว ก็คาดว่าหากสภากทมให้ความเห็นชอบแล้วน่าจะใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งเดือนเพื่อแจ้งไปยังบริษัทกรุงเทพธนาคมหรือว่า เค ที และประกาศให้ผู้โดยสารได้รับทราบเพื่อจะได้จัดเก็บค่าโดยสารภายในเวลาหนึ่งเดือนหรือประมาณเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ การทำความเห็นตอบกลับกระทรวงมหาดไทยกรณีการต่อสัญญาสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวซึ่งจะหมดสัญญาในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นั้นนะครับ ในส่วนของผู้บริหารกทมเนี่ยจะมีความเห็นแตกออกเป็นสองประเด็นด้วยกันคือหนึ่งไม่เห็นด้วยกับการต่อสัญญาสัมปทานโดยคำสั่งคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ เป็นคำสั่งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยให้นำสัมปทานเนี่ยมาจัดประมูลตามพระราชบัญญัติการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือจะเสนอรัฐบาลเข้ามารับภาระค่างานก่อสร้างส่วนต่อขยายช่วงจากหมอชิดไปสะพานใหม่และคูคตกับช่วงแบริ่งถึงเคหะสมุทรปราการในวงเงินประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาทเหมือนกับโครงการอื่นๆของรัฐบาล เหตุผลที่เสนอข้อนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากกทมเนี่ยมองว่าการขออุดหนุนค่าโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเป็นเรื่องปกติของการก่อสร้างรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน ซึ่งปัจจุบันค่าโครงสร้างงานโยธารถไฟฟ้าส่วนต่อขยายส่วนสองนี้กทมรับโอนหนี้มาจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟมในวงเงินประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน ล้านถึง ห้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาทรวมดอกเบี้ย ถ้าหากว่ารัฐบาลไม่เห็นด้วยในการขออุดหนุนกทมก็มีแนวทางที่จะเจรจาเพื่อที่จะขอโอนรถไฟฟ้าสายสีเขียวทั้งสาย เริ่มตั้งแต่ส่วนสัมปทานช่วงหมอชิดถึงอ่อนนุชและช่วงสนามกีฬาแห่งชาติถึงสะพานตากสิน กับช่วงส่วนต่อขยายที่หนึ่งจากอ่อนนุชไปถึงแบริ่ง แล้วก็ส่วนต่อขยายจากตากสินไปถึงบางหว้าแล้วก็ส่วนต่อขยายที่สองคือช่วงจากหมอชิดสะพานใหม่ถึงคูคตและแบริ่งถึงสมุทรปราการโอนทั้งหมดให้กับรัฐบาล โดยมีเงื่อนไขบางประการเช่นการของงบประมาณชดเชยหรือว่ากำหนดเพดานค่าโดยสารเป็นต้น แล้วก็ล่าสุดครับในการประชุมสภากทมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทม แล้วก็มีสมาชิกสภากรุงเทพมหานครรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าร่วมประชุมด้วยโดยมีนายวิรัตคงคาเขตซึ่งเป็นสกเขตบางกอกใหญ่เนี่ยให้ข้อมูลบอกว่า ญัตติที่กทมเสนอมานั้นต้องหารือกับประธานสภากทมและผู้ว่ากทมเรื่องคำสั่ง หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติซึ่งมองว่าใหญ่กว่าข้อบัญญัติของกรุงเทพมหานครดังนั้นจึงขอให้ตั้งคณะกรรมการวิสามัญศึกษาเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง ก็แน่นอนแล้วครับว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ข้อสรุปตามที่กทมทำเรื่องเสนอในที่ประชุมแล้วครับที่ประชุมสภากทมเนี่ยเห็นว่าควรจะให้สกชุดปัจจุบันได้รับรู้รายละเอียดต่างๆของโครงการนี้ให้มากกว่านี้ก่อน จึงเห็นควรว่าควรจะให้ถอนญัตติดังกล่าวออกไปก่อนแล้วค่อยกลับมาหารือใหม่อีกครั้งหนึ่ง แน่นอนครับว่าญัตติที่กทมเสนอไปนั้นสกได้ขออภิปรายกันอย่างกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยแหละครับกับญัตติดังกล่าวเนื่องจากเห็นว่าไม่ได้อยู่ในอำนาจของสภากทมนะครับ ดูเหมือนว่ามหากาพย์สายสีเขียวเนี่ยยังมีประเด็นต้องถกกันอีกยาวนะครับซึ่งที่ประชุมเนี่ยก็มองว่าเรื่องนี้ ไม่ควรจะเป็นญัตติ ควรจะเป็นการเสนอขอความเห็นเท่านั้นแหละครับ แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยรายละเอียดก็ยังไม่ชัดเจน อีกทั้งเรื่องดังกล่าวเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอำนาจหน้าที่ของสภากทมและไม่ได้เป็นอำนาจของผู้ว่ากทมด้วยเลยขอให้ถอนญัตติดังกล่าวออกไปซึ่งแน่นอนนะครับว่าส่งผลให้ญัตติของกทมที่เสนอในที่ประชุมเนี่ยต้องตกไปโดยปริยาย ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันละครับว่าในการประชุมครั้งถัดไปเนี่ยจะมีการหยิบยกญัตติเรื่องนี้เนี่ยมาพิจารณาและจะได้ข้อสรุปหรือไม่อย่างไรโปรดติดตามตอนต่อไปครับ